รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกาย,ยน2.568กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลร่องคำ วันจันทร์ที่3พฤศจิกายน2568เวลา14นาฬิกานายอนุชาสงวนตระกูลนายกเทศมนตรีรองนายกรองปลัดและพนักงานกองสาธารณสุขออกตรวจการจัดการขยะที่บ่อขยะเทศบาลตำบลร่องคําวันอังคารที่4พฤศจิกายน ภาคเช้าเตรียมสถานที่วันรอยกระทงภาคบ่ายล้างตลาดล้างบออขอสอและห้องน้ำบออขอสอวันพุทธที่5พฤศจิกายนร่วมงานวันรอยกระทงที่สวนสาธารณะหนองยางดอนปู่ตา The วันพฤหัสที่6พฤศจิกายนช่วงเช้าประชุมการจัดทำงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่น BBL ช่วงบ่ายเก็บสถานที่วันลอยกระทงวันเสาร์ที่8พฤศจิกายนออกให้คำแนะนำตรวจเยี่ยมร้านอาหารมาตำ เรื่องการจัดเก็บขยะให้ถูกสุข,ขลักษณะวันจันทที่10พฤศจ,จิกายนกองสาธารณาสุขออกรณรงค์เชิญชวนผู้ประกอบการในตลาดสดเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลาสและซ่อมแซมถนนตลาดสดที่ชำรุดด้านทิศตะวันออก วันที่12พฤศจิกายนเวลา10นาฬิกานายอนุชาสงวนระกูลนายกเทศมนตรีเป็นประธานการประชุมร่างระเบียบว่าด้วยหลักเกณฑ์การใช้รถยนต์ส่วนกลางและรถยนต์กู้ชีพเทศบาลตำบลร่องคำณนะหอประชุมวายุสวัสดิ์ วันพฤหัส,สบดีที่13พฤศจิกายนคณะบริหารออกเยี่ยมพบปะเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขพร้อมทั้งมอบหมายนโยบายการทำงานวันศุกร์ที่14พฤศจิกายนปลัดเทศบาลรองปลัดพร้อมกองสาธารณสุขร่วมประชุมชี้แจง หลักเกณฑ์การใช้รถยนต์ส่วนกลางและรถกู้ชีพฉุกเฉินในการรับส่งผู้ป่วยณสาลาประชาคมหมู่ที่3 <First. S 1> รับซื้อขยะหมู่ที่4และ6 และออกพื้นที่ตรวจกิจการร้านค้า <fella> ท no ี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพวันจันทร์ที่17พฤศจิกายนประชุมพนักงาน EMS เรื่องระเบียบหลักเกณฑ์การใช้รถยนต์ส่วนกลางและรถกู้ชีพฉุกเฉิน ซ่อมแซมอาคารให้เช่าเพื่อใช้สำหรับเก็บวัสดุอุปกรณ์วันอังคารที่18พฤศจิกายนรวมประชุมชี้แจงระเบียบหลักเกณฑ์การขอใช้รถยนต์ส่วนกลางและรถกู้ชีพหน้าหมู่ที่2และ11 the และพนักงานย้ายของจากโรงเรียนอนุบาลมาไว้ที่ห้องเก็บของข้างบขสเช้าวันพุธท,ที่19พฤศจิกายนธนาคารขยะรับซื้อขยะที่ชุมชนหมู่ที่5และ11 ออกตรวจปั๊มน้ำมัน PT และปั๊มแกส๊สเพื่อขอและต่อใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ yeah, beach, high, วันศุกร์ที่21พฤศจิกายนต่อน้ำประปาในโรงค่าสัตว์และล้างตลาดสด Base line heavy, วันจันทร์ที่24พฤศจิกายนรวมประชุมชี้แจงระเบียบหลักเกณฑ์การขออนุญาตใช้รถยนต์ส่วนกลางและรถกู้ชีพฉุกเฉินณาศาลาประชาคมบ้านสีเมืองหมู่ที่13ช่วงบ่ายพนักงานเก็บขยะพิษ วันอังคารที่25พฤศจิกายนลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและสถานที่จำหน่ายอาหาร skin, drop, วันพุทธที่26พฤศจิกายนรวมประชุมชี้แจงระเบียบหลักเกณฑ์การขออนุญาตใช้รถยนต์ส่วนกลางและรถกู้ชีพฉุกเฉินณศาลาประชาคมบ้านกุดลิงหมู่ที่หนึ่ง วันพฤหัสบดีที่27พฤศจิกายนเข้ารับรางวัลองค์กรที่ดีเด่นด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมสุขาพิบาลตลาดสดดีเด่นวันศุกร์ที่28พฤศจิกายนช่วงเช้าดำเนินกิจกรรมรับซื้อขยะโครงการธนาคารขยะเทศบาลตำบลร่องคำ ายทำกิจกรรม5สสสรสอส, Radio ส,ส,สรอบอาคารสำนักงานจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ <ias>